ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับผม พบพ้อกับบ่าวนอนนา ชาแนลนะครับเนาะ มื้อนี้เอาอีกแล้ว ความอลังการของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ต้นไม้พี่น้อง ต้นไม้มาแล้วพี่น้อง โอ้ ต้นเท่าไหร่ครับเนี่ย
ต้นปกติขายอยู่ 25,000 ครับ
ต่อต้นใช่ไหมขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห กี่ต้นนะเนี่ย โอ้ พี่น้องเนี่ย ต้นสนนะครับ ต้นสน อลังการ ครัวก็ใกล้แล้วล่ะพี่น้อง ครัวสิ่งแล้ว ไอ้บาร์ เป็นบาร์เนาะพี่น้องเนาะ เป็นบาร์ หม่องดิ่ง หม่องดิ่งเพิ่นว่า เนี่ยพี่น้อง โอ้ ต้นไม้มาลงแล้วครับพี่น้อง เริ่มจัดสวน เริ่มตกแต่งสวนแล้วนะครับพี่น้อง โอ้ เป็นแสน หลายแสนเนาะ อันนี้ก็เริ่มจัดสวน เริ่มตกแต่งสวนแล้วนะครับพี่น้อง เบิ่งต้นสน ต้นละ 20,000 กว่าพี่น้อง นี่ก็ลงสวนนะพี่น้อง โอ้ จักต้นละนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 โอ้ เป็นซาว พี่น้อง อลังการงานสร้างมาก อันนี้ ลงแทนต้นม่วงนะครับ ต้นม่วงเอาออกเบิดเลยพี่น้อง เอาออกก็สิมีต้นสน บาดนี้จัดสวนแบบสวยพี่น้อง ต้นแคนะครับพี่น้อง ต้นนี้บ่ได้เอาออกเนาะครับเนาะ ต้นนี้ บาดนี้พอเพิ่นลงหม่องนี้เสร็จเพิ่นก็สิ อันนี้เนาะพี่น้อง ก็สิปูหญ้าปูหยังเนาะ จัดสวน โอ้ โพดโพดโพด อันนี้ผมมาเบิ่งด้านข้างกำแพงเรือนจำแล้วเนาะครับเนาะ กำแพงเรือนจำ นี่รีโนเวท ไปให้เบิ่งแวบๆครับ ให้เบิ่งแวบๆ รีโนเวท เอ้ย บ่แม่น บิวอิน ข่อยละลืม อันนี้ก็สิปลูกเบิดเลยเนาะครับพี่น้อง ปลูกเบิดเลย นี่ แล้วที่เราโพสต์ลงพี่น้องก็สิเป็นสวนอันนี้เนาะ สวนแบบเลิศหรูเลย สวนในข้างสระน้ำ นี่ อันนี้ก็ต้นหมากเนาะครับเนาะ เขาเอิ้นต้นหมากหรือต้นหยังอะต้นนี้ อันนี้ก็เอายากจักหน่อยเนาะครับเนาะเพราะว่าต้องยกข้ามสายไฟ แต่พูดถึงเพิ่นคือบอกเขามาข้างในเลยจังมาลง โอ้เพิ่นเอาลงไว้หันก่อน เพิ่นไปโคขุด โอ้แมคโครตาหักใช่ปะ ไปจะซื้อไปไว้นะเนี่ยไปจะซื้อว่าก้นดินเลยเนี่ย แมคโครเพิ่นใส่แมคโครมาขุดนี่เนาะครับ อันนี้ก็สิเอากลับแมคโครเพราะว่าขุดหลุมไว้เรียบร้อยแล้วก็เหลือแต่ เอาลงหลุมนะครับเนาะเอาต้นไม้ลงหลุม จะปลูกแล้วก็ ค้ำ กับพอดีพี่น้องปลูกใส่ฝนเนาะ พอดีฝนมาพี่น้องได้ชุ่มชื้นโอ้ต้นงามครับ อลังการงานลงไปแล้วต้นนึงครับพี่น้องนี่อันนี้ยึดหลักยึดหยัง เรียบร้อย อันนี้อยู่นี่ก็สิ3ต้นเนาะพี่น้องนี่3ต้น อันนี้ก็ห้อมเอาลง เดี๋ยวอันนี้ก็ใส่ รถ เคนเอาลงปลูกเนาะ บิวอินบิวอิน ว้าบนิดเดียว ให้ดูนิดเดียว ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ใกล้เป็นรูปเป็นร่างเนาะครับเนาะเพราะว่าบอสก็ตั้งใจตั้งเป้าว่าเดือนมิถุนาก็ อยากจะขึ้นเดือนมิถุนาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ก็สิเป็นวันเกิดเพิ่นแหน่ แล้วก็ อยากให้แล้วก่อน แบบบอสแพ้วเพิ่นคลอดนำก็เลยอยากจะเร่งให้มันได้ขึ้นเดือนหน้าเนาะครับเนาะ บอสก็เลย จวดจาดเลยครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นครัวน้อยๆข้างๆนี่นะครับบ่ได้ถ่ายโดนครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พอดีครับมาเอารถไปส่งของให้บอสก็เลยแวะเบิ่ง รอบๆก็สิเป็นห้องเก็บของแหน่ห้องน้ำแหน่ นะพี่น้องนี่ หรือว่าอันนี้ก็ทีมบิวอินเพิ่นก็ เฮ็ดงานบ่ข้างบนน่าจะแล้วแล้วมั้งครับข้างบนเพราะว่าเพิ่นลงมาตารางแล้วเพราะว่าเพิ่นเริ่มเฮ็ดจากข้างบน แล้วก็มาเฮ็ดอยู่ด้านล่างเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ส่วนของ เริ่มสิจัดสวนเริ่มสิตกแต่งบริเวณรอบๆแล้วเนาะครับเนาะ ห้องข้างๆมองเป็นห้องพักเก่า เพิ่นก็ บอสก็เฮ็ดเป็นห้องแบบ drink นะครับเนาะห้อง drink นะครับเนาะห้องแบบ แบบห้อง เขาเรียกบาร์ bar and restaurant บอกเพิ่นว่า <laughs> รับแขกรับหยังก็นั่งชิลๆนั่งอยู่บาร์เนาะพี่น้อง กะฝากเชิญชวนในเด้อครับผมพี่น้องสำหรับ ว่านาริตะไลฟ์รอบที่ 116เนาะครับเนาะ แม่นบ่ล่ะ เออ 116 กะวันที่ 27 นี้บุญบั้งไฟแสงทองฟินแลนด์นะครับเนาะ บุญบั้งไฟ บุญบ้านเฮาต้องยิ่งใหญ่นะครับ แสงทองฟินแลนด์กะหลายเรื่องหลายราว ผ่านเรื่องร้ายๆ แน่ ดีๆ แน่ ช่วงนี้กะ บาดนี้กะสู้ต่อไปเด้อครับ คนเฮาชีวิต ผู้ใดมีชีวิตอยู่กะสู้กันไป ผู้ใดเพิ่นไปสบาย ไปเป็นเทวดา ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์แล้วกะเนาะ กะเฮาสู้ๆ กันไป
ตรงแล้ววะครับ
แล้วก็ผู้กำกับเพิ่นก็มาตกแต่ง อันนี้มาจากไสน้อนี่ อันนี้ก็สิลง เหลืออยู่หกเจ็ดต้นเนาะครับเนาะ ก็สิประมาณ 10 กว่าต้น แต่ 20 พุ้นล่ะพี่น้อง เอามาลง เพราะอยู่ในรถคันนี้ก็หลายต้นเติบอยู่ มีต้นน้อยต้นใหญ่ แต่ว่าใบงามๆ พี่น้อง สดงามๆ พี่น้อง ต้นสนเนาะ ไม้สนไม้นี่ ดีบ่ดีพี่น้อง เอาไปเอามาเอาเชื้อเห็ดมาลงนี่ ได้กินเห็ดพุ้นเด้ <laughs> แต่เก่าหว่า เห็นฝรั่งเขาเจ้าคือมีเห็ดอยู่นี่อยู่ ก็เลยน่าจะ เดี๋ยวเบิ่งข้างนอกนะครับเนาะ ข้างนอกว่าเพิ่นสิมีอิหยังบ่ สิลง น่าจะลงคือกัน ต้นไม้คือกันนะ น่าจะเป็นต้น โอ้ นี่พี่น้อง ด้านนอกก็สิลงเป็นต้นอันนี้แหละพี่น้อง ต้นหมากเนาะครับเนาะ ต้นหมาก ต้นหมาก ต้นตาล ต้นหยังอะ มันเป็นตระกูลต้นตาล ต้นไอ้ประมาณนี้แหละครับพี่น้องนะ อันนี้ก็สิลงด้านนอกเนาะครับเนาะ ลงให้เป็นสวนด้านนอกพุ้นพี่น้อง อยู่เทิงรถต้นไทรญี่ปุ่นพี่น้อง พี่ เต็มรถ ต้นไทรญี่ปุ่น เต็มรถเลยพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็สิขุดหลุมด้านนอกนี่เนาะ ก็สิน่าจะลงพวกต้นหมากต้นอันนี้แหละครับพี่น้อง ส่วนข้างในก็สิน่าจะเป็นต้นสน เฉพาะต้นสนเนาะ อ่ะ พี่น้อง อัปเดตให้เบิ่งคร่าวๆ เนาะครับเนาะ มื้อนี้กะเดี๋ยวพอลงแล้วยังเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งว่าจะสวยงามและอลังการแค่ไหนนะครับผม